ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วหลังจากที่ไม่ลงคลิปมาแปดวันใช่แปลว่าก็ยี่สิบสองชั่วโมงมั้งนะเท่าที่ดูมา และวันนี้ อืมปกคลิปเอาไปอะไรดีก็นี่ไงปกคลิป เออปกคลิปโอเควันนี้ไม่มีอะไรทำนะฮะวาดรูปเสร็จก็พยายามมาลงคลิปนะฮะ อืม วันนี้เราจะมา อธิบายพลังเล็กๆเอ้ยวันนี้เราจะมาอธิบายข้อมูลตัวละคร My โอ ซี ผมเอง อธิบายตัวละคร My โอ ซี ใช่ โอ ซี ผมเองแล้วก็ ขี้เกียจแล้วอ่ะงั้นก็เดี๋ยวจะไปรับชมต่อก็ได้มา มาโอเคมามารู้ไหมว่าผมเนี่ย ไปคัดลอกแล้วก็มาแปลไทย <laughs> โอเคนะฮะ ชื่อก็คือ Abbie Scarlet King Scarlet Demon Scarlet Abbie Demon God God Preview Evil รูปแบบนะฮะรูปแบบปกตินะฮะอายุแค่สิบห้าปีนะฮะถ้ารูปแบบปกติในอายุอายุก็ถ้ารูปแบบปกติก็ สิบห้าปีถ้า ร่างจริงก็ นะฮะไม่รู้นะฮะขี้เกียจพูดนะครับ ลักษณะนะครับก็จะมีดังนี้นะครับรูปร่างเหมือน Abbie ทั่วไป แต่มีริบบิ้นผูกที่ข้างๆผม รูปแบบของ Scarlet King ปรากฏตัวเหมือน Scarlet King แต่หน้าตา คือหน้าของ Abbie และไม่มีหน่อแอปเปิลนิสัยนะฮะโหดร้ายชอบทำ ชอบทรมาน เบี่ยงเบนก็คือบิดเบี้ยวนั่นแหละ โหดเหี้ยมไม่สนใจ โลกและสิ่งรอบตัว รักน้องชายของเขานะสิ่งที่ชอบนะฮะ ชอบกินหัวใจนะฮะชอบกินส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะ ชอบกินแอปเปิลนะครับชอบกินตัวเองในจักรวาลอื่นนะครับ สามารถกินจักรวาลสามารถกลืนกินความน่ากลัวและ สามารถกลืนกินความกลัวและความไม่รู้ได้เออใช่ พลังและความสามารถนะฮะหนึ่งควบคุมทุกสิ่งได้เหมือนแขน แขนขาก็คือ ควบคุมสรรพสิ่งได้ดั่งใจนึกไม่มีข้อจำกัดทางด้านการควบคุมตรรกะเหตุผลหรือแม้แต่สถานที่ควบคุมได้ทั้งหมด สองไม่สามารถหายไป เอาง่ายๆคือความสามารถที่ไม่สามารถหายไปเนี่ยคือแม้ว่าคุณจะมีระดับพลังที่เหนือทุกสรรพสิ่ง อำนาจที่มึงมึงโม้มากแค่ไหนมึงก็ลบเขาไม่ได้นะครับ ถ้ามึงไม่ใช่คนเขียนเรื่องนี้นะครับมึงลบเขาไม่ได้หรอกนะฮะ สามการวิวัฒนาการที่ไร้ขอบเขต ที่ไร้ขีดจำกัดอ่ะเออ คือสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้เรื่อยๆโดยไม่พึ่งเวลา คือวิวัฒนาการได้เรื่อยๆต่อให้ไม่ทำอะไรมันก็ พัฒนาตัวเองได้ ความเป็นเจ้าของสูงสุด ถ้าอธิบายความเป็นเจ้าของสูงสุดหรือเอาง่ายคือ ผู้มีอำนาจสูงสุดนั่นแหละ ก็อำนาจอธิปไตยสูงสุด หมายถึงอำนาจ อำนาจอธิปไตยสูงสุดหมายถึงอำนาจที่ไม่สามารถลบล้างได้ เป็นอำนาจที่คุณสามารถทำอะไรก็ได้อะเออ ควบคุมจินตนาการของพลังสูงสุด หมายถึงควบคุมเจตจำนงหรือแนวคิดของจุดสูงสุดของระดับชั้นและพลังสูงสุด คือมันแบบยังไง มันคือ absolute omnipotent น่ะ เออ เหนือกว่าอำนาจสูงสุดอะความสามารถนี้ เหนือกว่าอำนาจสมบูรณ์อะ ห้า ควบคุมจินตนาการ เอ้ย ไม่ใช่ อันผิด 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 อัน หก ควบคุมความจริงแท้ ความจริงแท้ก็คือธรรมชาติของความเป็นจริงที่ทุกอย่างคือความจริง ไม่มีสิ่งใดไม่ใช่ความจริง ควบคุมได้ก็คือคุณเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงในระดับที่เป็นธรรมชาติของความเป็นจริง คือมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง แค่อันเนี้ยมันแบบโกงกว่าตรงที่ก็คือมันไม่ไม่ไม่มีอะไรหยุดได้อะเออ เจ็ด กลืนกิน กลืนกินสสาร แนวคิดพลังงาน หรือแม้แต่กฎเกณฑ์ของจักรวาล สามารถกลืนกินได้ทั้งหมด ปรับ ปรับ การปรับตัวที่ไม่มีขีดจำกัด เอ้ย มโหรากายอะไรเนี่ย คือปรับตัวที่ไม่มีขีดจำกัดเนี่ย น่าจะหมายถึงอะไรนะ มันหมายถึงการที่รับการโจมตีทุกรูปแบบของศัตรูได้ทันที ขอแค่รับรู้ว่าศัตรูคนนั้นอยู่หรือไม่มีอยู่ ถ้ามีอยู่ก็ปรับตัวทันที ต่อให้มีอยู่ ต่อให้ไม่มีอยู่เนี่ย ก็ปรับตัวได้ทันที สาม ไม่มีการแสดงพลัง หมายถึงไม่มีการปรากฏของอำนาจใดๆจากรูปลักษณ์ภายนอก ไม่มีใครสามารถสัมผัสได้ ไม่มีใครรับรู้ได้ว่ามีพลังอะไร ไม่ว่าการรับรู้ของคุณจะมีความสามารถในการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็ไม่สามารถรับรู้พลังของเขาได้ สิบ สร้างอาวุธจากอะไรก็ได้ หมายถึงสามารถสร้างสิ่งใดก็ได้ เป็นอาวุธ ความว่างเปล่า อวัยวะร่างกาย แนวคิด กฎเกณฑ์ หรืออะไรต่างๆ หรือแม้แต่ทำการจับศัตรูของตัวเองมากลายเป็นอาวุธของตัวเองก็สามารถทำได้ สิบ สร้างอาวุธจาก สิบเอ็ด สร้างระเบิดพลังงาน สร้างระเบิดพลังงานเนี่ย คือรู้ว่าการสร้างระเบิดพลังเนี่ย คือสร้างระเบิดเนี่ย มันระเบิดได้ทุกอย่างแบบสมบูรณ์เลยนะ สามารถกำหนดขอบเขตของระเบิดได้แบบไม่จำกัด และสามารถสร้างระเบิดได้แบบที่มีพลังงานไม่จำกัด สิบสอง เชี่ยวชาญในทุกรูปแบบการต่อสู้ หมายถึงเชี่ยวชาญการต่อสู้ทุกแขนง ทำให้สามารถเอาชนะสถานการณ์ต่างๆได้ สิบสาม สาม การตระหนักถึงทุกสิ่ง หมายถึงรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและสิ่งที่ไม่เกิดขึ้น และคุณสามารถรู้ก่อนได้ สิบสี่ ไม่สามารถถูกลบออกจากอะไรได้ หมายถึงไม่สามารถถูกลบได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม แต่เขาก็ยังพอมีจุดอ่อนอยู่นะ ความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความทนทาน พลังยก ความแข็งแกร่งมีอยู่ทุกที่ ความเร็วมีอยู่ทุกที่ ความทนทานไม่สามารถถูกทำลายได้ นิรันดร์ พลังยกสามารถยกน้ำหนักที่มีมากกว่าระดับโอเมก้าบวกหนึ่งได้ โอเมก้ามีค่าเท่ากับมากกว่า infinity และโอเมก้าบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับมาก มีค่ามากกว่าโอเมก้ายกกำลังโอเมก้าไปเรื่อยๆ ความสามารถนะฮะ เป็นมิตรกับคนที่ไม่ทำร้ายเขานะฮะ ไม่ลังเลที่จะลงมือกับคนที่ทำร้ายเขานะฮะ เป็นพี่ชายของ Abbie โนมานะฮะ และ และแม้จะไม่ค่อยสนใจศึกษาแต่เขาก็รักน้องชายของเขานะ เหตุการณ์ที่สำคัญก็ต่อสู้กับ Abbie แอล ซี นะฮะ ตอนโกรธแล้วแม่ง ที่มันพลังแม่งอย่างเว้ยนะเว้ยตอนโกรธไอ้สัตว์ แล้วมึงชนะด้วยนะเออไอ้สัตว์เอ้ย สามารถรับมือกับน้องชายตัวเองแล้วก็พ่อตัวเองได้พร้อมกันนะฮะ แถมไอ้สองคนนั้นมันใช้พลังเต็มที่ด้วย สองลุมหนึ่งนี่หว่า แถมเกือบชนะแต่แม่งก็แพ้ไอ้เหี้ย มูฮาฮาฮา โอเค จักรวาลของ Scarlet Abbie นะฮะ จักรวาลของ Scarlet Abbie เนี่ยถูกอธิบายว่าเป็นนรกที่มีชีวิตนะฮะ เต็มไปด้วยความตาย ความไม่รู้ ความบิดเบี้ยว และความทรมานของทุกชีวิตในนั้น ทุกสิ่งในจักรวาลนี้มีพลังมหาศาลและ ทุกสิ่งในจักรวาลนี้มีพลังมหาศาลและถูกควบคุมทั้งหมด ถูกควบคุมโดย Abbie เอ้ยไม่ โดย Scarlet Abbie โดยสมบูรณ์นะฮะ คือพลังเนี่ยไม่ใช่ร่างจริงๆนะฮะ อันนี้ร่างปกตินะครับ ถ้าร่างจริงมันโกงกว่านี้ โอเคนะครับ ขอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม